สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan นะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงรายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วได้เป็นราศีพฤษภนะคะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบลัคนาแล้วก็ต้องการดูตามลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่างค่ะ การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ดังนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านไหนที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อแล้วก็ทักมาตามรายละเอียดใต้คลิปได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับคุณค่ะ ขอประสบความสำเร็จในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินหรือว่าความรัก สุขภาพขอให้แข็งแรงค่ะ มีความสุขสมหวังทุกประการนะคะ ในส่วนของคลิปนี้จะแบ่งเป็นสอง part ค่ะ ช่วงแรกเราจะมาอ่านอิทธิพลของดวงดาวนะคะ จากนั้นนะคะ ลูกตาลจะนำในส่วนของการหยิบไพ่ซึ่งตัดมาจากไลฟ์สดใน Facebook Fanpage เราก็จะมามองกันคร่าวๆค่ะ ว่าแต่ละเดือนเป็นยังไงกันบ้าง เดือนไหนที่ควรระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ จะได้วางแผนเตรียมตัวกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจลูกตาลด้วยค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาเริ่มดูอิทธิพลของดวงดาวกันเลยดีกว่าค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ ดาวพฤหัสจะอยู่ในเรือนที่สิบของคุณนะคะ ราศีกุม มีดาวยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ จะส่งผลที่ดีให้กับคุณในเรื่องของการงาน ชื่อเสียง คุณจะได้การยอมรับจากสังคมมากขึ้นค่ะ การนำเสนอผลงานต่อหน้าสาธารณะนะคะ งานด้านการแพทย์ พยาบาล นวัตกรรม ขายของออนไลน์ แฟชั่น โหราศาสตร์นะคะ ยูทูบเบอร์ อันนี้ก็จะโดดเด่นได้ค่ะดาวพฤหัสกุมกับดาวเสาร์ในเรือนที่สิบ และกุมกับดาวพลูโตในเรือนที่เก้านะคะ ราศีมังกร ลูกตาลมองว่าคุณจะสามารถบริหารจัดการชีวิตได้ดีขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานแล้วก็การเรียนนะคะ ลูกตาลมองว่าคุณอาจจะมีโอกาสในการศึกษาในระดับสูง บางคนอาจจะมีโอกาสไปศึกษาต่างประเทศ หรือว่าเรียนคอร์สออนไลน์ที่เป็นคอร์สของต่างประเทศก็ได้นะคะ การศึกษาครั้งนี้ค่ะ มันจะมาต่อยอดความสำเร็จของคุณได้ดีเลยดาวพฤหัสและดาวเสาร์ในเรือนที่สิบราศีกุมนะคะ โยกกับดาวไครอนในเรือนที่สิบสองราศีเมษ ลูกตาลมองว่าชาวราศีพฤษภค่ะ คุณจะมีโอกาสในการนำแพชสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจของคุณ ความฝันของคุณนะคะ มารื้อทำเนาะ คุณอาจจะเคยผิดหวัง เคยล้มเลิกมันไปค่ะ หรือบางคนอ่ะอาจจะไม่มีเวลาที่จะได้ทำเนาะ ช่วงนี้คุณจะมีโอกาสที่จะเอามันกลับมาทำให้สำเร็จได้นะคะ ลูกตาลมองว่าคุณจะไม่ทำแบบไปเรื่อยๆนะ คุณจะมีการศึกษาและทำทุกอย่างอย่างจริงจัง ความสำเร็จอ่ะมันมาได้นะคะ แต่มันไม่ได้มาง่ายๆ ขอให้คุณอ่ะมุ่งมั่นตั้งใจ มีความพยายามค่ะ แล้วก็ทำให้ต่อเนื่องด้วย เส้นชัยรออยู่นะคะ ดาวเนปจูนในเรือนที่ สิบเอ็ด ค่ะ ราศีมีน โยกกับดาวพลูโตในเรือนที่ เก้า ราศีมังกร ลูกตาลมองว่าชาวราศีพฤษภคุณจะมีแรงบันดาลใจค่ะ มีโอกาสจากเพื่อนฝูงวงสังคมนะคะ เพื่อนอาจจะชวนคุณไปเรียนต่อหรือเรียนอะไรเชิงลึก หรือจะเป็นการเดินทางไปไกลๆไปกับเพื่อนก็ได้นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสไปต่างประเทศกับเพื่อนก็ได้ค่ะ แล้วอาจจะได้ไอเดียได้แรงบันดาลใจมีจินตนาการนะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสในการทำงานการกุศลค่ะ งานสังคมสงเคราะห์บริจาคให้กับองค์กรการกุศลเนาะ แล้วก็แล้วพอคุณยิ่งให้เนาะ คุณก็จะยิ่งได้ด้วยค่ะ ชาวราศีพฤษภ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีมีนในเรือนที่ สิบเอ็ด ของคุณ ลูกตาลมองว่าคุณจะได้โอกาสจากเพื่อนฝูง connection ค่ะ วงสังคมของคุณจะมีการขยับขยาย คุณจะเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น คุณจะได้สร้างชื่อเสียงในวงสังคมได้นะคะ ดาวพฤหัสนะคะ จะเริ่มถอยหลังในช่วงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน และจะกลับมาอยู่ในราศีกุมเรือนที่ สิบ เนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม และจะกลับมาเดินปกติอีกทีนึงเนี่ยถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม มันส่งผลให้คุณนะคะมีโอกาสที่จะกลับมาทำงานเก่า กลับมาแก้ไขหรือทำสิ่งที่ค้างค้างให้ประสบความสำเร็จได้นะคะ บางคนอาจจะมี product ที่ทำค้างๆไว้อย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาทำให้สำเร็จ เอาออกไปขาย เอาไป launch product ได้นะคะ แต่สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังในปีนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ในเรือนที่ สิบเอ็ด ราศีกุม ฉากกับดาวยูเรนัสในเรือนที่ หนึ่ง ราศีพฤษภนะคะ คุณจะมีแรงกดดันจากเพื่อนฝูง connection การสื่อสารต่างๆค่ะ ระวังจะทะเลาะกับเพื่อนมีปากเสียงกันได้นะคะ ความคิดเห็นของเรากับเพื่อนอาจจะไม่ตรงกันค่ะ ระวังการสื่อสารผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆเนาะ จะคอมเมนต์จะโพสต์อะไรค่ะ ก็ต้องคิดดีๆนะคะ แต่ละครั้งตอนนี้เนาะ ระวังการผิดพลาดนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาเสียใจที่หลังหรือว่าถ้าร้ายแรงมากๆ ก็ระวังการฟ้องไว้ด้วยนะคะ ส่วนจังหวะดีๆในรอบปีสำหรับชาวราศีพฤษภในเรื่องของการงานนะคะ จังหวะที่หนึ่งค่ะ คุณจะมีนิวมูนในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ในราศีกุมนะคะ มีดาวยูเรนัสเป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ คุณจะมีโอกาสเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณอาจจะมีโอกาสเริ่มต้นงานที่เป็นเสียงเรียกร้องของหัวใจนะคะ บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นธุรกิจอะไรเล็กๆของตัวเองนะ งานขายของออนไลน์ งานนวัตกรรม ไอ ที แฟชั่น ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสร้างชื่อเสียงในช่วงนี้ค่ะ ยี่สิบแปด มีนาคมค่ะ คุณจะมี full moon ในราศีตุลนะคะ มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จด้านการงานนะคะ เป็นจังหวะดีๆ ที่จะได้เปลี่ยนงานเนาะ หรือว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ค่ะ มีรายได้เพิ่มเติมนะคะ ด้านงานด้านการเงินนะคะ ของสวยงามงานศิลปะก็จะโดดเด่นเป็นพิเศษ ถ้าก่อนหน้านี้คุณประสบปัญหาในเรื่องของการงานค่ะฟูลมูนในราศีตุลเนี่ยจะเข้ามาเคลียร์ energy ต่างๆ แล้วก็เป็นเวลาแห่งการปลดปล่อยนะคะ หก ตุลาคมค่ะ มี New Moon นะคะ ในราศีตุลนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนค่ะ คุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คนทำงานประจำบางคนเนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เหมือนกันนะคะ บางคนก็อาจจะมีโอกาสในการเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ เริ่มสร้างรายได้ในช่องทางใหม่ๆได้เหมือนกันค่ะ ยี่สิบสาม กรกฎาคมคุณจะมีฟูลมูนในราศีกุมค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จในด้านการงาน การนำเสนอผลงานต่อหน้าสาธารณะนะคะ คุณก็จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ คุณจะได้รับชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักมากขึ้น ในด้านของความรักค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็ ยี่สิบหก เมษายนนะคะ จะมีฟูลมูนในเรือนที่เกี่ยวข้องกับความรักค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ จะมีสถานะที่ชัดเจนมากขึ้น บางคนอาจจะหมายถึงการมั่นหมายแต่งงาน เปลี่ยนแปลง status ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ใช่ช่วงนี้มันก็จะเป็นเวลาที่คุณนะคะ จะได้ release ปลดปล่อยเป็นอิสระต่อกันได้นะคะ ในช่วงของวันที่ หก กันยาแล้วก็ สี่ พฤศจิกาค่ะ จะมี New Moon ในด้านของความรักของคุณ คนโสดคุณจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คนมีคู่คุณจะมีโอกาสในการปรับสมดุลนะคะ วางแผนการใช้ชีวิตร่วมกัน ปรับจูนกันได้ดีในช่วงนี้ค่ะ ในปีนี้นะคะ ดาวพุธจะเดินถอยหลังอยู่ทั้งหมด สาม ครั้งค่ะ ครั้งแรกเนาะจะเป็นช่วงวันที่ สามสิบ มกราคมถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์จะอยู่ในราศีกุมนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาถึง ยี่สิบสอง มิถุนายนอยู่ในราศีเมถุน และ ยี่สิบเจ็ด กันยาถึง สิบแปด ตุลาอยู่ในราศีตุล ฉะนั้นช่วงที่บอกมานี้นะคะ คุณจะต้องระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญา ระวังเรื่องการระวังความผิดพลาดนะคะ ระมัดระวังเรื่องแบบการสื่อสารที่ผิดพลาดได้ แล้วก็อยากให้หลีกเลี่ยงงานมงคลในช่วงนั้นนะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหยิบไพ่สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ปีหน้าจะเป็นยังไงกันบ้าง เรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ
ทีนี้เรามาเริ่มกันที่ของราศีพฤษภนะคะ เรามาดูกันคร่าวๆเนาะว่า สิบสอง เดือนต่อไปนี้สำหรับราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างนะคะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า ใบที่สิบ ใบที่สิบเอ็ด แล้วก็ใบที่สิบสองนะคะ โอเคค่ะ เนาะ สามวันนี้วันหยุดยาวนะ แต่ว่าพี่ตาลมาทุกวันเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวทุกคนจะไม่ได้ดูนะ <laughs> ดวงรายปี โอเค จัดไพ่ก่อนนิดนึงนะคะ โอเค มกราคมนะคะ โอเค เมษา พฤษภามิถุนา ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็ กดแชร์แทนค่าครู แล้วก็ถ้ามีคำถามเนี่ยสามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยได้เลยนะคะสำหรับไลฟ์สดนะ ปกติแล้วอะค่ะพี่ตาลอาจจะมีไลฟ์สดนะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัส แต่สัปดาห์นี้สำหรับพิเศษเลย เพราะว่าหยุดยาวแล้วก็มีดวงรายปีที่อยากจะทำให้ทุกคนด้วยเหมือนกันเนาะก็เลยไลฟ์เป็นตามนี้เลย จริงๆอะถามว่าอัดโดยที่ไม่ไลฟ์ได้ไหมก็ได้ แต่ว่าด้วยความว่าพออัดโดยไม่ไลฟ์อะคือแบบพูดผิดพูดถูกก็ไม่ยอมไม่ยอมตัดอะเลยกลายเป็นร้อย take เลยงานหนักกว่าเดิม <laughs> โอเค ได้ค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ อ่า เดือนมกราคมค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ Queen of Cup ขึ้นมานะคะพี่ลูกตาลมองว่านะในส่วนของ เดือนมกราค่ะ ชาวราศีพฤษภอาจจะมีโอกาสที่ได้ใช้ความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็ Queen of Cup อะค่ะ มันเป็นความเป็นผู้นำแบบเมตตากรุณาเนาะ ถ้าเรื่องงานเนี่ยพี่ตามมองว่าการงานเรื่องแบบ จะใช้ความเมตตากรุณามีความอ่อนโยนอะเออเรียกว่ายังไงดีนะ เรียกว่าแบบเป็น เป็นคุณแม่เหมือนคุณแม่ค่ะที่คอยดูแลลูกๆเนาะซึ่งถ้าสำหรับใครที่ต้องการมีลูกมีบุตรเนี่ยเดือนมกราสำหรับคน ชาวพฤษภเนี่ยก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะคะหรือว่าในส่วนของความรักเนี่ยพี่ตามมองว่าจะเจอ จะมีจะมีความรักที่ละมุนละไมอ่ะสำหรับเดือนมกรานะคะสำหรับเดือนกุมภานะคะ King of Cup ค่ะพี่ตามมองว่าชาวพฤษภเนี่ยจะมีความแบบต่อเนื่องเห็นไหมมีความอ่อนโยนอ่ะใช้เป็นแบบความเป็นผู้นำอย่างอ่อนโยนนะคะเดือนอ่าเดือนมกราและกุมภาคุณมีความเป็นผู้นำนะสามารถทำทุกอย่างอ่ะไปได้แต่ว่าสิ่งที่อยากระมัดระวังค่ะเพราะมันต่อเนื่องกันด้วยเนาะพอมันเป็นความเป็นธาตุน้ำเข้ามาเนี่ยคือแบบมีความอ่อนโยนแต่บางทีอ่ะเราก็ต้องไม่อ่อนแอนะคะชาวราศีพฤษภคือบางครั้งอะค่ะเวลาเราทำได้เราทำดีทุกอย่างดีแต่ว่าบางทีเราก็ต้องระวังคนที่แบบจะเอามาเอาเปรียบเราได้ด้วยนะเดือนมีนาค่ะ The Devil ขึ้นมาค่ะงานเป็นพันธนาการเลยนะคะช่วงเดือนมีนาอาจจะมีความ ยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะหมายถึงว่างานอ่ะอาจจะเปลี่ยนถ้าเป็นเรื่องงานเนาะมันหมายถึงว่างานนะคะอาจจะปลีกตัวไปไหนไม่ได้นะคะงานค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะถ้าเป็นเรื่องเงินนะคะพี่ลูกตาลมองว่ามกราคมพาเนี่ย ชิวๆแต่ว่าพอมามีนาเนี่ยอาจจะมีหนี้สินหรือว่ามีอะไรอะค่ะที่แบบเราจะต้องแบบใช้จ่ายเป็นเงินก้อนใหญ่ฉะนั้นถ้ามีเกณฑ์ในเดือนมีนาเนี่ยก็แพลนการใช้ใช้เงินไว้ด้วยละกันนะคะเมษายนค่ะ Page of Cups ขึ้นมานะมีโอกาสมีลูกนะ มีโอกาสมีลูกมีโปรเจกต์มีลูกได้เนาะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามานะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาแบบฉับพลันกระทันหันเนาะเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะถัดมาเดือนพฤษภาคมค่ะคุณจะมีความสิบถ้วยขึ้นมาเนี่ยคุณจะมีความเป็นครอบครัวมากขึ้นนะคะอาอาจจะมีโอกาสได้ใช้เวลากับครอบครัวมากขึ้นเนาะอาจจะมีหยุดยาวหรือเปล่าพี่ตาลไม่แน่ใจนะยังไม่ได้เช็คตารางนะว่ามันเดือนไหนบ้างนะคะแต่ว่าคิดว่าในเดือนพฤษภาคมค่ะคุณจะมีความ happy เนาะสุขมีความสุขมากๆเลยอะค่ะในเรื่องของแบบทั้งการถ้าแบบการงานก็คือแบบทำอยู่ในธุรกิจครอบครัวก็จะดีมากๆนะคะเดือนของมิถุนาค่ะเป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะเอ๊ะมีเกณฑ์จริงๆมีเกณฑ์เหมือนแบบมั่นหมายแต่งงานได้เนาะดูแบบเกณฑ์แบบไปมีครอบครัวชาวราศีเอ่อ ราศีพฤษภนะคะก็คือมีความมั่นคงมากขึ้นถ้าแบบก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาอะไรค่ะคิดว่าแบบ เอ่อก่อนเหมือนมีนาเหมือนจะมีปัญหาใช่ไหมแต่ว่าถัดมาค่ะครอบครัวเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะคะมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะมีความ happy นะคะในในส่วนของเอ่อของชาวราศีพฤษภนะอาจจะมีโอกาสไปงานแต่งด้วยกันก็ได้หรือว่าขึ้นบ้านใหม่ถ้าแบบคนที่แบบซื้อบ้านอะไรเงี้ยเดือนนี้ก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะคะโอเคถัดขึ้นไปนะถัดไปแล้วจะเป็นเดือนเอ่อกรกฎาคมค่ะกรกฎา King of Wands ขึ้นมาค่ะคุณจะโฟกัสในเนื้องานมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่ามีความตัดสินใจได้เร็วมากขึ้นเนาะ Queen of Cups เนี่ยมันเหมือนแบบดูแบบอลุ่มอล่วยอะแต่พอ King King of Wands เนี่ยเหมือนแบบโฟกัสที่งานแล้วก็ลุยไปที่งานอย่างเต็มที่นะคะแต่ว่าคุณคุณมี passion ค่ะคุณเก่งนะคะแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือบางทีนะคะคุณอาจจะโฟกัสที่งานมากเกินไปหรือเปล่าเนาะต้อง balance นิดนึงแต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนมันแบบจะต้องแบบไม่สนใจบ้างงานอย่างเดียวนะแต่ว่าหมายความว่าถ้าคุณแบบทำงานเยอะสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องกลับมาสนใจด้วยก็คือคนรอบข้างนะคะแล้วก็รวมไปถึงสุขภาพของตัวเองด้วยบางทีเราลุยงานหนักๆเนาะ ประมาณนี้ได้นะคะกรกฎาไปสิงหาค่ะ The Moon ขึ้นมานะมีความเครียดวิตกกังวลเข้ามานะคะในส่วนของเดือนกรกฎาคมค่ะถ้าเอ่อเดี๋ยวก่อนนะเดือนสิงหาสิสิงหาคม The Moon เข้ามาค่ะอาจจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนหรือว่ามีความไม่สบายใจเข้ามาในในช่วงเดือนของสิงหาคมนะคะคือบางครั้งอะค่ะในในในรอบปีเนาะจริงๆนะคนเราอะมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะคะในส่วนของเดือนอ่าสิงหาคมอะค่ะพี่ตามมองว่าความวิตกกังวลจะเข้ามานะคะทีนี้ถามว่าเราจะเคลียร์ความวิตกกังวลกันได้ยังไงเนี่ยพี่ตามมองว่าเราต้องกลับไปดูที่ต้นเหตุหาต้นเหตุของมันให้ได้เนาะอ่าแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปลาะทีละเปลาะนะคะส่วนของกรกฎาสิงหาไปแล้วกันยาค่ะกันยานะคะไพ่สามเหรียญขึ้นมาค่ะงาน present นะคะงานขายช่วงเดือนนี้ค่ะจะแบบมีความชัดเจนแล้วก็ ประสบความสำเร็จมากนะคะ ไป present อะไรนะคะ ออกออกงานอะไรเนี่ยก็คือสามารถที่จะ ได้ผลดีมากๆนะคะ เรื่องของอ่าถัดมา อ่าส่วนของ กรกฎาสิงหากันยาเดือนตุลาคมค่ะ เดือนตุลาการงานนะพี่ลูกตาลมองว่านะค่อนข้างเหนื่อยนะ แต่ว่าประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่าความเหนื่อยความทุ่มเทของเราเนี่ยมันสร้างความปวดหัวให้เราเหมือนกันนะคะเดือนนี้ปีนี้พี่ตาลรู้สึกว่าแบบค่อนข้างโฟกัสที่งานค่อนข้างเยอะ แต่ว่าครอบครัวก็อบอุ่นมากด้วยเหมือนกันนะ เดือนถัดไปค่ะ ชาวราศี เดือนถัดไปเดือนพฤศจิกายนค่ะ The Lover ขึ้นมานะ คนโสดจริงๆอ่ะมีโอกาสทั้งเดือนเมษา เมษานะ แล้วก็เดือนพฤศ เดือนพฤศจิกายนนะคะ The Lover ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีโอกาสได้ เจอคนรักใหม่ๆนะคะ หรือว่ามีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเป็นคนที่แบบมีครอบครัวอยู่แล้ว The Lover ค่ะ คุณอาจจะได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะแล้วก็กระชับความสัมพันธ์ของคุณมากขึ้นได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ เดือนธันวาคมค่ะ ไพ่ขึ้น สองดาบนะ พี่ลูกตาลมองว่าในเดือนธันวาคมค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ อาจจะมีความลังเลสงสัย อาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะคะสำคัญคือว่า ความเครียดอะค่ะจริงๆอะมันเข้ามาได้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าสำคัญคือว่าเราอะจะบริหารจัดการอะไรยังไงมากกว่านะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเบื้องต้นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหยิบเพิ่มเรื่องทำบุญให้ละกันเนาะสำหรับ เหมือนราศีอื่นลืมอ่ะก็เลยว่าแบบเออใส่ใส่เรื่องทำบุญให้ด้วยดีกว่านะคะ เนาะ การทำบุญเนาะฝากไว้เผื่อว่าปีใหม่ใครอยากไปทำบุญนะคะชาวราศีพฤษภทำบุญเรื่องอะไรดีนะคะ พี่ตาลมองว่านะคะในส่วนของชาวพฤษภเนี่ย แนะนำเป็นการทำบุญให้กับคนที่มีภาวะซึมเศร้าหรือว่าผ่านประสบภัยอะไรอย่างนี้มาค่ะทางนี้อาจจะไปให้กับ โรงพยาบาลหรือว่าเป็นสถานที่แบบว่าช่วยเหลือผู้ที่แบบประสบภัยนะคะแนะนำเป็นประมาณนี้แต่ก็อย่างที่เคยบอกตลอดเลยว่าจริงๆทำบุญอะทำอะไรก็ได้นะคะขอให้มันแบบ ตามจิตขอให้มันเหมือนแบบทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์เนาะทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยนะคะ
สุดท้ายนี้นะคะ ลูกตาลอยากขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าในวันข้างหน้านะคะ คุณจะเจอกับปัญหาอะไรยังไงเนาะ ขอให้คุณตั้งสติแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามค่ะ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้คุณรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ